กองทัพภาคที่สองได้ร่วมกันกับปตท.เปิดให้บริการสถานีบริการน้ำมันค่ะ พลเอกสวราชแสงผลหัวหน้าคณะนายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บังคับบัญชาพร้อมด้วยคุณสุชาติระมาศผู้อำนวยการใหญ่บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนและพลโทอดุลบุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่สองเป็นประธานร่วมกันเปิดให้บริการสถานีบริการน้ำมันสวัสดิการกองทัพภาคที่สองซึ่งกองทัพภาคที่สองร่วมกับบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนได้ดำเนินการก่อสร้างบนพื้นที่บางส่วนของที่ราชพัสดุภายในค่ายสุรนารีตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับกำลังพลและครอบครัวตลอดจนผู้มาติดต่อราชการและเป็นสวัสดิการให้กับกำลังพล ซึ่งสถานีบริการน้ำมันดังกล่าวขอใช้ที่ดินจากกองทัพบกและได้รับการอนุมัติโครงการจากสำนักงานธนารักษ์พื้นที่จังหวัดนครราชสีมาอย่างถูกต้องกำกับดูแลโดยคณะกรรมการสวัสดิการกองทัพภาคที่สองค่ะ